ยุ่งๆหน่อยนะ ที่
ไปชิงอยู่
ไอ
ก็บอกอยู่
ไอ้ต้นเฮ้ย ไปมาประชุมญาติไม่รู้ว่ามาทำไมอยู่3 วัน
ไม่ดีอ่ะ
เป่าไปเลยแค่เกม ก็มาแล้วนะ รอแป๊บนึง เออ <laughs> อ๋อ รอแป๊บนึงนะแชท HayDay ตอนก็อยู่บ้านผมเหมือนเดิม บอกทำไมก็รู้กันอยู่แล้ว โทรศัพท์ใครวะเนี่ย
อาเซียน
เบสเลยอ่านไม่ออก <laughs> เออ เพิ่งตื่น ง่วง
นี่เครื่องบินนี่สุดยาแล้ว
เฮ้ย เงียบดิ ตอนนี้ก็มาแล้วนะเกียวก็ด่า นี่เอาไปเลย ให้ทุกอย่าง นี่ เก็บผลผลิต ก็ไม่เข้ามาเล่นนานเลยนะเดย์อะ ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่าเพราะไม่ได้แคสเกมนานมากเลยว่าไม่รู้ว่าเป็นไงบ้าง อ๋อ เป็นหวัดด้วย นอนก็นอนไปดิพี่แต้ม แคสเกมอยู่ มีคนมาซื้ออะไรไหมมีแฮะโอ้200อาจจะมีเสียง เข้ามาเป็นเสียงพี่ผม แล้วมีเสียงผมด้วย ใช่ตอนที่ไม่เท แป๊บนึงนะคันจมูก อันนี้ไม่เอา เร็ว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  รอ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 อ่ะ ต้นมานี่ดิต้น มานี่ ตือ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  ไม่ต้นพี่แคสเกมได้แล้วใช่ไหมมีวงกลมไปตรงนี้มันถึงขึ้น วางขายไปเลย200 บาทเหมือนเดิม ขายถูกไปหน่อย ไม่รู้เหรอ
แต่ว่าเป็นลิง
ถ้าเกิดรถไฟกับเรือชนกันจะเป็นไง
ไม่รู้
เป็นไปได้
เพราะลิงมันตัวใหญ่
นี่มาหมุนอันนี้ก่อนกับขอดาว ขอดาวเหอะขอดาวสักวันหนึ่ง ได้มาสองครั้งเนี่ย ขอดาวนะขอดาวขอดาวโอ้ไม่อยากได้ ได้กีตาร์มาตกใจ ตกใจสัตว์ ตกปากแล้ว
ไก่หนึ่งตัวมีสองขาไก่สองขา
หนึ่งตัว แล้วแต่พี่แตมเลย แป๊บนึงไปบ้านเพื่อน บ้านเพื่อนนี้บ้านเพื่อนนี้เกม โอ้ปีเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์ ก็ไม่ได้เล่นนานเลยต้นคอยไปเปิด ประตูให้พี่แตมดิ เอา โอ้ ไม่ได้เล่นนานเลย เสียงก็อาจจะตกๆไปบ้างนะครับ ก็อย่าถือว่ากันเลยโอ้มีคนมาซื้อ 20 บาทเอาสูงสุดแค่14ไม่เอา15ไปเลยล่ะ โอ้ยหนักใจ โอเควางขาย เอ้ยยังไม่ดี ก็น่าจะอยู่นะ มาเนี่ย อ๋อนี่เจอแล้วสมบัติ ทำไมมันเอายากขนาดนี้ โอ้ได้ที yes เวส โย ในที่สุดก็ได้แล้ว อันหนึ่ง เอาอาหารอีกนิดนึงเป็นอาหารไก่ ใช่อาหารไก่ อาหารไก่สัตว์ เออ ก็ดีนะ ไม่เลย เออ แต่ก็ว่าดี ไม่ค่อยซื้ออะไรเลยวะ โอ้ย เอาขายอะ เล่นกัน เออ ใครที่อยากเล่น HayDay ก็มาเล่นได้นะ เออ ไปเลยไอ้สัตว์ ตบปาก อ่ะ เก็บ เจ็บที่ต้องรู้ไม่เอาอย่าร้องเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ไอ้ต้นหุบปากไว้ เออนั่นสิ เออ ต้นน้องถามว่า เออทำอะไรดี วางขายดีกว่าสัตว์ เอานี่วางปะ4 อัน 20 บาทโอเควางขาย อันนี้ นมวัว3 อัน 35 บาทวางขาย โอเควางขายแค่นี้แหละ ขายถูกที่สุดแล้วนะเนี่ย เออ โห เรื่องมือโปร ไม่มีใครซื้อได้หลาแม่งซื้อมาตั้งเยอะแล้วสัตว์ เออ จบคลิปเลยกัน แป๊บนึง แล้วขอก็ เอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายฝากกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจด้วย